เซ็กหมู่อันตรายไหมคะ
โอเคครับ เราลองถามความเห็นก่อน ใครว่าเซ็กหมู่น่าลองยกมือหน่อยมันเป็นความเห็นไม่ได้บอกว่าเราทำโอเค ไม่ค่อยมีใครกล้ายกมือ เอาต่อมาน้องๆเคยเห็นใช่ไหมครับว่าเซ็กหมู่มักจะมาคู่กับยาเสพติดใช่ไหมครับ แสดงว่าอีตอนเซ็กหมู่นั่นน่ะสติสัมปชัญญะต้องหายถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับตอนที่เราจะเข้าเซ็กหมู่นั่นน่ะ หลายต่อหลายคนอาจจะไม่อยากไปอาจจะอยากโดนชวนหรืออาจจะโดนบังคับหรืออาจจะโดนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นพอเราได้ยาเสพติดไปปั๊บเนี่ยมันทำให้สติหายไปถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นจำไว้น้องที่อันตรายของเซ็กหมู่ก็คือเซ็กหมู่มาคู่กับยาเสพติด แล้วยาเสพติดทำให้เราเสียสติสัมปชัญญะถ้าเวลามีกิจกรรมทางเซ็กเราจะป้องกันตัวเองไหมครับ โอกาสจะติดโรคเยอะไหมครับ โอกาสจะทำให้ผู้หญิงตั้งท้องเยอะไหมครับ นอกจากนี้แล้วเวลามีเซ็กหมู่เนี่ยบางทีมันไร้สติมันจะกระทำรุนแรงไหมครับน้อง โอกาสเกิดการบาดเจ็บจากการมีเซ็กเยอะไหมครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่ารู้ อยากจะเปิดดูก็หาเอาเองแต่เป็นเรื่องที่ไม่น่าเลียนแบบเข้าใจไหมครับ นะเพราะว่าอันตรายแน่นอนอันตรายมาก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 โคตรมาก